เล่มนี้ เอ่อซึ่งเหมือน เหมือนบุญหล่นทับนะ ผมต้องถูกเชิญไปพูดในอาจจะที่เรือนจำ ที่สถาน อะไร
อ่า
คุมประพฤติ
คุมอืม
คุมประพฤติแล้วก็ แม้แต่ทั้งทางทางทางวิไลต่างๆก็เชิญไปนะฮะก็มีมีไปไปพูดเรื่องราวต่างๆประสบการณ์ชีวิตเนี่ยแต่ฉะนั้น หนังสือเล่มนี้นี่ให้ผมซะเยอะเลย บางทีคิดแล้วไม่ออกก็มาอ่าน มาอ่านแล้วก็มีเรื่องดีๆกันเนี่ยเนี่ย เหตุแห่งความล้มเหลว ยุคนี้นะครับ คนล้มเหลวกันเยอะแต่ว่าบางทีถ้าหากว่าไม่หาเหตุ แล้วถ้าเราจะไปพูด ที่ไม่ให้กำลังใจอะไรเงี้ยมัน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 ตอนนี้ไม่ค่อยดีแต่ถ้าพูดให้กำลังใจให้ให้ทางออกเขาเนี่ยในอย่างเรื่องนี้ผมว่าน่าน่าสนใจมาก
อืม
แล้ววันที่ยี่สิบสี่นี้ผมจะเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของคุมประพฤติเนี่ย
ยี่สิบสี่พฤษภา
อาจจะเป็นเยาวชน
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะเลือกเลือกหาไอ้สิ่งที่มันเป็นสามารถจุดประกายเด็ก
อืม
ให้ให้ให้ก้าวไปสู่ในชีวิตที่ที่ดีที่ถูกต้องอ่ะเพราะว่ายังมันเป็นช่วง ช่วงชีวิตที่เขาจะไปทางไหนก็ได้ถ้าเรา ถ้าเราไปไปให้ทางเขาไม่ดีเล่มนี้มีประโยชน์มากเลยครับ อ่าจริงๆเลยเนี่ยผมหามาแล้วชอบที่สุดคือเล่มเดียวนี่ หกสิบ
เรื่อง
<laughs> เลือกเลือกเดี๋ยวผมจะจะแยก อันไหนควรจะไปพูดที่ไหนไงนะขอบต้องขอบคุณ ท่านสุเทพอาถากรเนาะแล้วก็ คนที่มอบให้มานะขอบคุณมากๆเลย ผมจะเอาไปทำประโยชน์ครับ ประโยชน์แน่นอนเลย <laughs> ประโยชน์สู่สาธารณชนด้วยนะ เล่มที่สองนะฮะ ทำใจสบายหายเครียดตอนนี้คนเป็นโรคเครียดกันเยอะนะฮะ โรคเครียดกันเยอะเลยทำยังไงที่ อย่างผมเนี่ยบางครั้งภูมิปัญญาผมอาจจะ ไม่สามารถจะค้นคำพูดที่มันประทับใจออกมาได้หนังสือเล่มนี้ช่วยผมได้ นะ ทำใจสบายหายเครียด นะ เผยแพร่โดย มูลนิธิอาจารย์สุเทพอัฐกรและมูลนิธิอาคมบรรจงลิมทองนะฮะต้องขอบคุณมากเลยท่านอาจารย์เทพเขียน อดทนอดทนอดทน
อืม
ผมบางครั้ง บุคคลที่คิดอย่างนี้ขึ้นมาบางที ท่านอยู่ในสถานะที่ มั่งคั่งสบาย แต่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าลึกซึ้งมากนะ ผมจะต้อง ผมบอกตรงว่าผมยังไม่ค่อยรู้จักท่านเท่าไหร่แต่ผมจะต้องอ่านหนังสือท่านเพื่อศึกษาท่านด้วย <laughs> แล้วอยากจะบอกว่าบางครั้งอาจจะต้องเอาบทความเนื้อความบางตอนเนี่ย ไปทำเป็นเนื้อเพลงบ้างต้องต้องขออนุญาตท่านด้วย
อืม
<laughs> กราบขออนุญาตท่านด้วยนะ
อืมอืม
อดทนอดทน คือพวกนี้อย่างสังเกตเพลงผมก็จะมีเรื่องพวกนี้นะฮะเก็บประเด็นพวกนี้คนที่
ให้ข้อคิดนะ
วิกฤตภัยทำให้เครียด วิกฤตภัยในอดีตปัจจุบันเปรียบก็ได้คือยุคมืดหรือยุค หรือความมืดและความวิกฤต คราวนี้ทำให้เราหันมาสำรวจตัวเอง
อืม
คือคนเราถ้าไม่วิกฤตแล้วเนี่ย จะหลงไปไงฮะอาจารย์ให้ให้เห็นว่าเราพอพอถึงวิกฤตปั๊บมันมันจะเริ่มสำรวจตัวเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดแล้วก็จะเลือกเป็นบางเรื่องเอาที่ไปนำเสนอให้เหมาะสมกับ
อืม
กับคนที่จะฟังนะฮะ
อืม
ต้องขอบคุณมากเลย เรื่องที่สามเนี่ยผมผมว่าผมพยายามจะหา วันนั้นที่ผมบอกว่าบอกก็น้องบอลว่า ผมไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์ผมพัง
อ๋อ
ต้องการมาเปิดหาตัวเนี้ยปรากฏว่าพอกดสวิตช์ปั๊บปื้อไปเลยเหม็นไหม้ไปหมดเลย <laughs> ต้องขอบคุณมากเลยครับขอบคุณคุณ คัทยานะฮะ ที่มอบให้ ขอบคุณอย่างมากๆเลย หนังสือที่มีคุณค่าแล้วก็คนที่มีอะไรคิดตรงๆกันเนี่ยผมผม เต็มใจที่จะเขียนให้นะฮะและจะเขียนแบบตั้งใจ นะตั้งใจแล้วก็คิดว่า จะให้ทันที่ที่กำหนดที่ต้องการนะครับ ขอขอบคุณด้วยความจริงใจครับ